สวัสดีครับ เจอกันมุมเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับเล่าให้ฟังเรื่องวงจรสลับไฟนะครับ โดยใช้ magnetic นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ในนี้นะครับที่เคยเล่าให้ฟังตั้งแต่ คลิปที่แล้วๆมานะครับ บางอันก็เป็นตัวเดิมนะครับ บางอันก็มีการปรับปรุงนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไฟโซล่าเซลล์อยู่นะครับ ก็มีแบตอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ แต่ในตัวนี้มันคำนวณเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ แต่ตามจริงแล้ววัดนะครับนี่ ยี่สิบห้าจุดสาม นะครับ วัดจากมิเตอร์จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ใช้ไฟโซล่าเซลล์อยู่นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ตัวสลับไฟตัวนี้ผมไม่ได้ใช้รีเลย์ควบคุมนะครับ จะเป็นการใช้เอ่อ magnetic สลับ pure ๆเลยนะครับ ถามว่าถ้ามีรีเลย์ดีไหมก็ก็ดีครับ มันจะเป็นการ safety อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันชนกันหรือหรือทำงานพร้อมกันประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า magnetic มันมีการค้างหรือการ arc อะไรประมาณนี้นะครับ แบบว่ามันไม่หลุดจากกันนะครับ แต่กระแสที่ผมใช้ในร้านนี้มันใช้ไม่เกิน ไม่เกิน ห้า แอมป์ไม่เกิน สิบ แอมป์อ่ะตีง่ายๆตีกว้างๆเลยไม่เกิน สิบ แอมป์นะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้รีเลย์นะครับ แต่ผมจะมาเล่าให้ฟังชุด safety ง่ายๆนะครับ ก็คือสมมุติว่านะครับตัวนี้ไฟมาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ เข้า Sino timer นะครับ หรือ volt protector นะครับ เข้าเสร็จแล้วนะครับหน่วงเวลาไว้นะครับ เพื่อให้ชุดอินเวอร์เตอร์ทำงานเต็มที่นะครับ แล้วค่อยสั่งจ่ายมานะครับที่ magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับ สมมุติว่าไฟการไฟฟ้าไม่มีใช่ไหมครับ magnetic ทั้งสองนี้จะลอยขึ้นอพอพอสั่งจ่ายเสร็จปุ๊บ magnetic ตัวที่หนึ่งจะดูดก็จะทำงานนะครับ แล้วไฟก็จะจ่ายออกมานะครับ ในกรณีที่สองนะครับ สมมติว่าจ่ายไฟบ้านเข้า แต่ตัวนี้มันยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่า magnetic ตัวที่สองยังไม่ทำงานนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ทำงานนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดไฟอินเวอร์เตอร์หมดนะครับ ตัว magnetic ก็จะไม่ทำงานนะครับ แล้วมันก็จะสลับมาเป็นไฟบ้านนะครับ โดยที่ตัว magnetic ตัวที่สองมันก็จะดูด แล้วก็ปุ่มกดลงตัวนี้ก็จะยุบเด้งเด้งขึ้นนะครับ ก็จะสลับเป็นตัวนี้แทนนะครับ กรณีมีการช็อตหรือไฟชนกันนะครับ ในตอนที่มันสลับนะครับ ตัว volt protector ตัวนี้มันก็จะตัดการทำงานนะครับ แต่เท่าที่ผมทำมาครับ มันไม่มีมันไม่มีการช็อตหรือว่าไฟชนนะครับ ไม่ไม่เคยมีนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ safety ของของตัวชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ จะมีตัวนี้กันไว้นะครับ กรณีที่ว่าช็อตหรือว่าไฟ ชนกันนะครับ แต่แต่ไม่เคยมีนะครับ ที่เท่าที่ใช้มานะครับ แล้วก็ตัวชุดนะครับ ตัวชุดไฟบ้านนะครับ กรณีอินเวอร์เตอร์ สลับมานะครับ ชุดไฟบ้านตัดการทำงาน ก็จะมีตัว เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นชนิด อาร์ ซี บี โอ นะครับ เอาไว้นะครับ save อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ แค่มีการกระพริบ หรือว่าการเด้งของ magnetic บางครั้งมันก็จะมีการทริปนะครับ เพราะว่าเวลา เบรกเกอร์ตัวนี้การช็อตนะครับ การช็อตการดูดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แค่บางครั้งนะครับที่มันมีการสลับแบบ แบบทันทีครับ บางทีเบรกเกอร์มันก็ ตัดแล้วนะครับ อันนี้ช่วย save ในเรื่องการ การไฟอินเวอร์เตอร์ย้อนเข้า ชุดการไฟฟ้านะครับ ก็จะมีชุด safety อยู่สองตัวนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ตัวนี้เป็น surge กันฟ้าจากไฟไฟ เอ ซี ครับ ตัวนี้เป็น surge กันฟ้าจาก แผงโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี แบตนะครับ ตัวนี้ ดี ซี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ของชุดโซล่าเซลล์นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองสลับไฟให้ดู สมมุติว่าไฟนะครับ ตอนนี้สมมติว่าไฟอินเวอร์เตอร์หมดนะครับ ผมจะทำการกดจากตรงนี้นะครับนี่ผมก็เปิดไฟอยู่นะครับ มาดูว่ามันจะกระพริบประมาณขนาดไหนนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะกระพริบประมาณนี้ นะครับ นี่ก็เป็น off นะครับ แล้วก็จะสลับจากอินเวอร์เตอร์ สมมติว่า สลับไปใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ magnetic ตัวที่สองดูดอยู่ ก็คือใช้ไฟเป็นไฟตัวนี้นะครับ ไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวสลับไปเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ครับ ไม่ไม่กระพริบเท่าไหร่นะครับ แป๊บเดียวเบรกเกอร์ก็ไม่ทริปนะครับ อันนี้เป็นไฟอินเวอร์เตอร์ อันนี้ผมลองสับลงนะครับ นี่เป็นไฟบ้านนะ อ่า ตอนนี้ใช้อินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ชุดสลับไฟของผมง่ายๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองไปศึกษาแล้วก็ลองต่อใช้งานดูนะครับ จะประมาณนี้